สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับ กลับมาพบกันคืนนี้ในบรรยากาศที่ค่อนข้างแปลกหูแปลกตาไปพอสมควร ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไม่ได้ทำคลิปในคืนนี้นะฮะ ผมก็ไปโพสต์ในในหน้าชุมชนไว้นะฮะ บอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันในพรุ่งนี้สักสายๆสักก่อนเที่ยงดีกว่า แต่ก็รู้สึกไม่สบายใจ มันเป็นความรู้สึกแบบ เรามาเจอกันทุกวันทุกค่ำคืนนะฮะ แทบจะไม่มีวันไหนเลยที่ที่ผมหยุดทำคลิปไปเนี่ย หรือถ้าจะมีจริงๆผมก็จะต้องบอกทุกคนนะครับว่าเฮ้ยเรา จะเจอกันตอนนั้นตอนนี้หรือว่าไม่เจอกันนะอะไรเงี้ย แต่นี่มันมันกระทันหันจริงๆนะฮะ ก็เลยกลัวว่าจะมีเพื่อนพ้องน้องพี่บางคนนะฮะที่อาจจะรออยู่เอ๊ะทำไมพี่ปุ้ยหายไปไหนคืนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะมามาอัดคลิป เขาเรียกว่าอธิบายดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ผมก็รู้สึกเพลียๆนะครับในในในวันนี้เนี่ย มันก็เพลียมาหลายวันแล้วล่ะอาจจะผมงานเยอะไปหน่อย แล้วก็เลยเผลอหลับ ปกติเนี่ยผม ผมก็จะ ทำอะไรเสร็จทุกทุกสิ่งอย่างไปแล้วนะถึงจะแบบไป หลับไปงีบไปอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้รู้สึกว่ากินข้าวเสร็จไปประมาณสักสองทุ่มนะเกือบเกือบสองทุ่ม ก็เลยไปนอนตากพัดลมเล่นๆนะฮะ จากที่มันเพลียเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันปวดหัวหลายเรื่องหลายราวนะ <laughs> ก็เลย เลยหลับยาวไปเลยนะตื่นมาอีกทีนึงประมาณสี่ทุ่มทุกคนคิดดู พอสี่ทุ่มแล้วผมไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าเตรียมตัวเรื่องของว่าจะจะพูดในเรื่องอะไรแบบชัดเจนนักนะฮะ ก็เลยมาชั่งใจดูแล้วว่าเอ๊ะหรือคืนนี้เราจะไม่ไม่มาทำคลิปกันดีนะผมก็เลยไป ทำกิจกรรมอย่างอื่นไปนะครับไปฝึกกีตาร์ไปอะไรต่อไป มันก็เลยล่วงเลยมาประมาณนี้ เลยรู้สึกรู้สึกผิดรู้สึกไม่ดีนะเพราะสักพักหนึ่งผ่านไปเนี่ยสี่ทุ่มกว่าผ่านไป แล้วก็มี เพื่อนๆน้องๆนะฮะบางคนก็ ส่งข้อความมาถามบ้างนะฮะว่าเอ๊ะวันนี้พี่ปุ้ยหายไปไหนเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมไม่ทำคลิป ก็เลยยิ่งรู้สึก รู้สึกผิดรู้สึกไม่ดีเข้าไปใหญ่ก็เลยเอ้า ไปโพสต์ในหน้าชุมชนดีกว่า พอไปโพสต์ปุ๊บผมก็เข้าใจว่ามันคงไม่ไปแจ้งเตือนใครหรอกในคืนนี้เนี่ยมันก็คงจะไปแจ้งเตือนในพรุ่งนี้แล้วซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเพราะผมก็จะมาเจอกับทุกคนปกติ เลยอ่ะอัดคลิปนั่นแหละดีที่สุดนะฮะส่วนใครจะเข้าใจว่าอย่างไรก็ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้นะฮะทุกคน แต่ไหนๆก็มาแล้วก็จะขอพูดสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับในส่วนของ ข่าวความเคลื่อนไหวนะฮะที่มันมันเกิดขึ้นในรอบวันในวันนี้ ก็ขอพูดถึงน้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับวันนี้ขอแสดงความ ดีใจด้วยนะครับแสดงความยินดีกับสมเกียรติเพราะว่าได้ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมไปเรียบร้อยนะฮะ ในปีหน้า แม้ว่าฟอร์มการขับในปีนี้อาจจะติดปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับความไม่ปกติของตารางเวลาการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่หรือ ก็มัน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 ส่งผลนะฮะทำทำให้ฟอร์มของก้องเนี่ยก็ อาจจะขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับค่อนข้างที่จะสวิงอยู่พอสมควรแต่สุดท้ายแล้วนะฮะทางต้นสังกัดก็ยังให้โอกาสเด็กไทยคนนี้อยู่ อ่ะในเมื่อโอกาสมาขนาดนี้แล้วก้องเองก็ยืนยันนะครับว่า โอกาสอันยิ่งใหญ่ที่ Honda มอบให้เขาก็จะทำให้ดีให้เต็มกำลังที่สุดในปีหน้านะฮะ แล้วก็จะได้ไปจับคู่กับเรียกว่าเป็น teammate คนใหม่นะฮะก็คือไออุกุระ โอกุระก็คือนักแข่ง โมโตทรี ในตอนนี้ที่ อยู่ในอันดับสองนะครับตารางคะแนนสะสมก็คือมีโอกาสที่จะ แย่งชิงแชมป์โลกกับอัลเบิร์ตอาเรนัสรู้สึกว่าสองคนนี้อาเรนัสจะจะทิ้งห่างแค่ ประมาณ หกเจ็ด แต้มไม่เกินสิบแต้มนะฮะดังนั้นก็เลย ทั้งสองคนทั้งโอกุระแล้วก็ทั้งอาเรนัสเนี่ยจะต้องไปชิงดำกันในปอร์ติเมานะฮะ ส่วนในส่วนเรื่องของแชมป์โลกโจอัน เมียร์นะฮะอาจจะมีดราม่า หลาย อย่างเกิดขึ้นนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นคนนี้ทีมนั้นทีมนี้ไม่ไปแสดงความยินดีไม่ไปอะไร จริงๆแล้วนักแข่งเขาไม่มีอะไรกันเลยนะทุกคนอยากจะบอกนะครับหรือแม้กระทั่งดราม่าที่เกิดจากมาร์คมาเกซเองว่าเอ๊ะมาเกซจะรู้สึกว่าเหมือน อะไรเลยเหมือนประมาณว่า โจอัน เมียร์ไม่คู่ควรเป็นแชมป์ไม่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรยังไงหรือเปล่ามันมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอคติของ เอฟ ซี คนที่ดูอย่างเราเนี่ยบางคนนะย้ำว่าบางคน ที่ชอบจะสุมไฟไงชอบที่จะคิดชอบที่จะคิดเองเออเอง ว่าอ๋อนักแข่งเขาคงรู้สึกไม่ดีต่อกันแล้วรู้สึกแบบนั้นแบบนี้ทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่เลยฮะ หลายคนก็ไปแสดงความยินดีนอกรอบนะฮะเขาไม่จำเป็นต้องมาป่าวประกาศหรือเราเองก็ไม่ได้ไปอยู่ใน ใน ที่ที่เราจะต้องรู้รับทราบทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมฮะว่ามันมันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างเขาจะไปแสดงความยินดียินดีกันตรงไหนยังไงอะไรประมาณนั้นนะมัน เราเองก็ไม่ได้ไม่ได้จะไปรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาเก็ตเองก็เหมือนกันนะเขาก็ออกมาบอกเพื่อที่จะสยบข่าวลือที่ทาง ไม่ใช่ข่าวลืออะไรหรอกมันเป็นดราม่าที่มันก่อขึ้นนั่นแหละก่อขึ้นโดย เอฟ ซี ที่ผมมองว่าเป็น เอฟ ซี ที่ไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่ผมขอพูดตรงๆอย่างนี้ดีกว่านะฮะ มาเก็ตก็แสดงความยินดีกับโจอัน เมียร์นั่นแหละก็บอกว่า ก็คู่ควรกับคำว่าแชมป์โลกก็คือแชมป์โลกเนี่ยก็คือเป็นคนที่ต้องฟอร์มการขับนิ่งมองโดยรวมใช่ไหมฮะมันจะต้อง แม้ว่าจะไม่ได้หวือหวาแต่มันก็ ฟอร์มการขับเนี่ยมันคงที่ นั่นก็คือ มันมันมันเป็นแบบนั้นนะฮะมาเกตก็ว่ามาซึ่งหลายครั้งหลายคราวมาเกตก็บอกนะครับว่าคนที่จะเป็นแชมป์โลกที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ย เขาก็ต้องมองโดยรวมนั่นแหละนะฮะไม่ได้ว่าไปมองจุดใดจุดหนึ่ง ดังนั้นตำแหน่งแชมป์โลกในวันนี้มันก็ บ่งบอกแล้วว่าโจอัน เมียร์เขานิ่งที่สุดนะฮะเขาคู่ควรที่สุดกับความสำเร็จนี้ ก็เลยอยากจะฝากเตือน หลายๆคนหน่อยแล้วกันนะครับที่ดู ดูเกมกีฬาแต่มันมันเลยเถิดคำว่าเกมกีฬาไปด้วยซ้ำนะคือบางคนดูเหมือน เหมือนเล่นการพนันเลยอ่ะผมผมเข้าใจว่าในบ้านเรามันมันน่าจะยังไม่มีเหมือนแทงบอลใช่ไหมฮะหรืออาจจะมีแล้วที่ผมไม่ทราบก็ขออภัยนะฮะแต่ถ้าแทงบอลเนี่ยผมผมเข้าใจความรู้สึกว่าบางคนทำไมไปเกลียดทีมนั้นเกลียดทีมนี้ เวลาทีมตัวเองแพ้ทำไมต้องเป็นฟืนเป็นไฟอันนี้ก็คนใกล้ตัวของผมเองนี่แหละนะ เล่นบอลเล่นอะไรบางทีเล่น สองพัน สามพัน บางคนเล่นเป็นหมื่นอย่างเงี้ยมันก็มีอารมณ์ อารมณ์ไปบ้างอันนั้นก็พอเข้าใจได้นะครับว่าเราเสียเงินไป เป็นหลักหลายร้อยหลายพันเนี่ย อยู่ๆแล้วฟอร์มการเตะฟอร์มการแข่งของคนที่เราเชียร์อยู่เขาทำไม่ได้มันก็ต้องมีโวยวายกันบ้างแต่ MotoGP เนี่ยเราไม่ได้ไป แทงไปเล่นการพนันไปอะไรผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนั้นน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาเลยนะครับ แต่พอ แต่พร้อมที่จะบวกนะฮะ เอฟ ซี คนอื่นเสมอนะฮะพร้อมที่จะไฟกับคนไหนก็ได้ที่ไม่ได้เชียร์นักแข่งคนเดียวกับเราอันนี้ผมเห็นเห็นอยู่เยอะนะฮะเห็นอยู่เยอะแต่ถ้าเป็นในในในช่องของพวกเราเนี่ยผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนมีมารยาทกันหมดแหละนานๆจะมีคนแบบนั้นมาสักที ดังนั้นผมว่ามันไม่มีความสุขหรอกนะฮะที่ที่เรา ที่เราจะใจแคบไปแบบนั้นบางคนก็แสดงการปกป้องนักแข่งคนโปรดของตัวเองเหมือนประมาณว่าไอ้คนนี้ใครก็แตะกูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม แต่นั่นมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ที่ที่มันจะไม่ดีงามก็คือมันไม่ใช่การปกป้องหรอกบางทีบางทีก็ไปแขวะไปเหยียบย่ำนักแข่งคนอื่นที่เราไม่ได้ชอบเขา ทั้งที่ความจริงแล้วก็ไม่ได้ไปมีส่วนได้เสียอะไรยังไงเลยนะฮะทุกคนเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะนะฮะว่าใครจะแสดงอะไรออกไปยังไงก็ได้เข้าใจอยู่นะครับแต่เรา จะเรียกร้องเอาแต่สิทธินะฮะเอาแต่บอกว่าฉันมีสิทธิ์ฉันมีสิทธิ์อย่างเดียวแต่ถ้า ความคิดเห็นของเรามันไปทำให้บรรยากาศ ของคนทั่วๆไปนะฮะเอาโดยรวมเนี่ยมันไปทำให้ตรงนั้นมันกล่อยตรงนั้นมันดูแย่มันมันมันก็ไม่คุ้มนะฮะมันก็ไม่คุ้ม ดังนั้นนะผมก็เลยค่อนข้างจะโลกสวยนิดนึงในส่วนของการจำกัดความคิดเห็นแนวๆนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในทาง Facebook Fanpage หรือทาง YouTube เจตนารมณ์ของผมถ้าใครที่มาตามผมแป๊บเดียวเนี่ยเชื่อไหมว่าคงจะไม่ค่อยพอใจผมหรอกหลายคนอยู่ บางคนก็พูดจากับผมตรงๆไปเลยนะฮะ อย่างนั้นอย่างนี้อืมผมก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้แฟร์อะไรอยู่แล้วเพราะว่าผมก็เน้นคนที่รู้จักตัวตนของเราจริงๆใช่ไหมฮะคือคนถ้ามันจะชอบจะศรัทธากันเนี่ย ก็คือมันจะศรัทธาจากตัวตนจากการชอบในวิถีที่คนคนนั้นเขาเป็น ดังนั้นคนที่มามาตามมาอะไรผมเนี่ยคือคือส่วนมากก็จะมองผมว่าผมนำเรื่องราวของนักแข่งคนนั้นคนนี้มาเล่ามาบอกให้ฟังนะครับโดยไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ไม่ใช่ช่อง YouTube รอสซี่ นะฮะผมไม่ใช่ช่อง YouTube มาเกซ ไม่ใช่ช่อง YouTube ควาตาราโร่ ไม่ใช่ช่อง YouTube Ducati คืออะไรมันเกิดขึ้นแล้วมันคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์น่าจะเป็นสิ่งที่ เอฟ ซี ของนักแข่ง MotoGP ทุกคนต้องทราบต้องรู้เนี่ยผมก็จะนำมาบอกมาเล่า ตามที่ผม ได้ยินมาหรือจะวิเคราะห์เพิ่มเติมเข้าไปเท่านั้นเองนะครับก็คือ พยายามจะไม่แสดงความเกลียดชังนะฮะอันนี้ก็อยากให้เข้าใจเจตนารมณ์จริงๆของผมด้วยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะฮะที่เรายังอยู่แล้วก็รักกันด้วยดีตลอดมา MotoGP ในสนามต่อไปคือสุดสัปดาห์นี้ที่กำลังจะมาถึงอีก สามสี่ วันเนี่ยก็จะเป็นสนามปิดท้ายแล้วนะทุกคน เข้าใจว่า โจอัน เมียร์เองเขาก็เขาก็ยังอยากจะพิสูจน์ตัวเองในสนามสุดท้ายอยู่นะฮะแล้วก็ยังคงอยู่ในเส้นทางของการอยู่หัวแถวอยู่จะถึงแชมป์หรือเปล่าอันนั้นไม่ทราบได้นะฮะหลังจากเสร็จสิ้นสัปดาห์ นี้ไปนะครับแข่งสนามปอร์ติเมาเซอร์กิตจบเรียบร้อยก็จะเข้าสู่การทดสอบการ test รถซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรไหมโควิด สิบเก้า ที่สเปนก็ยังคงรุนแรงอยู่นะฮะรู้สึกว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอน่าหรือจะเป็นของทีมงานของบางทีมเนี่ยก็ติดโควิดกันโอ้โหหลายคนอยู่ทีเดียวนะฮะ ดังนั้นเกมมันอาจจะเปลี่ยนไปหมายถึงว่าในส่วนของบรรยากาศการทำคลิปทำอะไรก็แล้วแต่ผมคงจะต้องคิดคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเสริมนะครับยังไงก็ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆอย่างนี้ไปจนกว่าการแข่งขันใน สองพันยี่สิบเอ็ด จะเริ่มต้นขึ้นก็เหลือเวลาจากนี้ไปประมาณ สาม เดือนกว่าๆนะฮะน่าจะกลับมาตาม ปฏิทินนะฮะทุกคนอ่ะคืนนี้ก็ ขอล่ำลากันไปก่อนนะครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจผมนะที่ไม่มาทำคลิปแต่เราก็คุยกันนานอยู่เหมือนกันนะในในคลิปเฉพาะกิจวันนี้พรุ่งนี้ก็มีเรื่องราวแน่นอนหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมาบอกมาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังไว้เจอกันคืนนี้สวัสดีทุกคนครับ